สวัสดีครับ วันนี้ครับผมพามาชม ไฮลักซ์ แชมป์แต่งหล่อๆก่อนส่งมอบพรุ่งนี้เช้าหนึ่งคันนะฮะ นี่ครับคันนี้ก็เป็น ไฮลักซ์ แชมป์ตัวท็อปสุดเลยนะครับผมเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ นะครับตัวนี้ นี่ครับเป็นตัวท็อปสุดช่วงสั้นนะครับ ราคาของคันนี้ก็ก่อนแต่งเนาะจะอยู่ที่ หกแสน กับอีก สี่พัน บาทนะครับผมราคาของสีเทาดำนะฮะ แต่ถ้าใครต้องการอัปเกรดแบบคันนี้นะครับผมราคาจะ อ่าราคาแต่งเต็มเนาะจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมเพิ่มมา หกหมื่น บาทเนาะ หกหมื่น บาทเนี่ยได้อะไรกันไปบ้างเดี๋ยวผมพามาชมกันเลย นะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยเดี๋ยวพามาชมว่าคันนี้มีการอัปเกรดแล้วก็แต่งตัวไหนให้ลูกค้ากันไปบ้างนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเดิมๆครับผมไม่ได้มีการแต่งอะไรแต่ว่าจะขอแจ้งไว้ว่าตัวท็อปสุดนะครับผมจะได้เป็นไฟหน้าแบบนี้มาให้จากโรงงานเลย นะครับผมเป็นไฟหน้า L L แอล อี ดี เนาะแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้พร้อมกับไฟ Daytime Running Light สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ ตัวกระจังหน้าเขาก็จะหล่ออยู่แล้วนะฮะไม่ต้องมีการไม่ต้องมีการแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ ส่วนด้านข้างครับผมนี่แต่งจัดเต็มเลยเริ่มที่ล้อแม็กกันก่อนเลยนะฮะ เดิมๆเป็นล้อกระทะอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คันนี้ก็มีการอัปเกรดเพิ่มเติมมานะครับผมเป็นล้อแม็กแต่งขอบ สิบหก นิ้วนะฮะ สามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนยางไปด้วยนะครับยางก็เน้นของดีงานญี่ปุ่นให้ลูกค้าไปเลย โตโย เอ ที นะครับผมนี่พร้อมกับตัวหนังสือสีขาวหล่อๆแบบนี้เลย เป็นตระกูล เอ ที นะฮะ นี่แล้วก็ดอกก็จะแบบลุยๆแบบนี้เลยสามารถใช้ได้ใช้ได้ทั้งแบบพวกพวกถนนเรียกว่าเออแบบลุยแล้วก็แบบถนนดำปกติเลยนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์ทั้งสองถนนสองแบบเลยนะฮะนี่ ช่วงล่างเดิมๆไม่ได้มีการยกนะฮะนี่แค่เปลี่ยนแม็กอย่างนี้ก็หล่อแล้วเนาะตัวนี้ ติดตั้งฟิล์มรอบคันนะครับผมกันสาดรอบคันของศูนย์ นะครับด้านบนก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มเติมในเรื่องของตัว rack หลังคานะฮะ เป็น rack หลังคาสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็นี่ครับบันไดข้างเนาะเป็นงานของ Outlander นะฮะ เป็นแบบเหล็กสวยๆนะครับเน้นงานคุณภาพให้ลูกค้าแบบนี้เลย นะครับนี่เน้นของดีนะครับผมงานของ Outlander นะครับผมแล้วก็มาที่ด้านหลังกันต่อเนาะคอกเหล็กก็เป็นของ Outlander เช่นกัน นะครับผมครับ ส่วนล้อแม็กด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับผม fitment สวยๆเลยนะครับ ไม่ได้ถึงกับล้นเลยนะครับผมเรียกว่าพอดีซุ้มเลย เห็นไหม หล่อๆเลยนะครับผม เข้าด่านไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ <laughs> ด้านข้างก็ไอ้ด้านหลังก็จะมีตัวคอกเหล็กนะฮะคอกเหล็กของ Outlander เหมือนกัน พร้อมกับติดตั้งกระบะ liner ของศูนย์แท้แบบนี้ไปเลยนะครับผม ครับแบบสามด้านแบบเต็มเนาะตัวนี้กระบะ liner แบบ full option ไปเลย เบิร์ของศูนย์แท้นะครับผมแล้วก็ตัวกันชนท้ายนะฮะนี่ Outlander เหมือนกันเลย พร้อมกับนี่เลยครับเป็นหัวลากนะครับผมถ้าต้องการแบบใช้ลากจูงตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับครับผม เนี่ยงานคุณภาพแบบเหล็กใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็นี่เลย มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะเห็นไหมนี่ครับผม เพราะว่าเดิมๆของตัว ไฮลักซ์ แชมป์เนี่ยเดิมๆจะยังไม่ได้มีกล้องมองหลังนะครับผม คันนี้ก็มีการอัปเกรดเพิ่มเติมมานะครับ แต่งจบออกมาหล่อๆแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวพามาชมภายในห้องโดยสารนิดนึง ครับสำหรับภายห้องภายในห้องโดยสารนะครับผม ตัวท็อปสุดเนี่ยจะได้เป็น trim สีส้มแต่งแบบนี้มาให้จากโรงงานเลยนะฮะ นี่ครับเห็นไหมตัว trim ส้มแบบนี้แล้วก็พวก ช่องแอร์ต่างๆเนี่ยจะเป็นลายแบบนี้มาให้จากโรงงานเลย นี่ครับตัวหน้าจอก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ โอเค พามาชมตัวหน้าจอนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับปิดประตูนิดนึงนะฮะ นะครับ สำหรับสตาร์ทรถนะครับผม นี่ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลยปกติของเดิมๆของแชมป์เนี่ยจะยังไม่ได้มีมาให้นะครับผม อันนี้ก็มีการอัปเกรดเพิ่มเติมให้ลูกค้าเนาะเป็นจอจอแอจอ Android ครับผมเจ็ดนิ้วนะครับผมนี่จะสามารถใส่กับตัวเบ้าเดิมที่มาจากโรงงานได้เลยนะครับผมก็เนี่ยความสวยงามนะครับจัดเต็ม นะครับผมแล้วก็อีกอย่างครับผมตัวนี้ก็ มีกล้องมองหลังเนาะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับผมก็จะขึ้นโชว์กล้องมองหลังแบบนี้ให้เราเลย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถของเรานะครับผมนี่ เพราะว่าเดิมๆจะยังไม่มีมาให้เนาะเป็นออปชันล้วนๆมาให้เลยคันนี้ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับผมนี่ครับ อ่าแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในกล้องมองหลังไม่พอใช่ไหมตัวนี้สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆผ่าน Play Store ได้ครบหมดเลยนะครับผมก็เหมือนกับมือถือเราเราเครื่องนึงเนาะ เนี่ยสามารถเข้าเน็ตโคมได้ตลอดดู map ได้นะครับผม นี่สามารถรับสายวางสายจากตัวมือถือของเราได้เลย แล้วก็ดู YouTube ได้ด้วยนะครับผมนี่เข้า Google ก็ได้เช่นกันนะฮะ นี่ครับก็เหมือนกับมือถือเราเครื่องนึงเลยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่า อ่า full option ครับผมจัดเต็มต้องการโหลดอะไรก็สามารถโหลดผ่านแอป Play Store ได้เลยนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับผม จอ Android นะฮะนี่ส่วนออปชันของคันนี้ก็ นี่ครับได้เป็นแอร์แบบนี้มาให้จากโรงงานอยู่แล้วเนาะสวยๆเป็นแอร์แบบ manual นะครับผม ภายในก็จะประมาณนี้ได้เป็นแบบออปชันเบาะหนังมาให้จากโรงงานเลยนะฮะตัวนี้นะ เบาะหนังสีดำล้วนแบบนี้มาให้จากโรงงานเลย นี่ครับแล้วก็อีกอย่างมีคันนี้มีการอัปเกรดเพิ่มเติมก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวกุญแจรีโมทนะครับผมแบบนี้เลย ปกติแชมป์เนี่ยจะยังไม่ใช่กุญแจรีโมทนะครับจะเป็นแบบนี้มาให้จากโรงงานเนาะ สัญญาณโฟกัสนิดนึงนะครับจะเป็นกุญแจแบบนี้มาให้มาให้จากโรงงานนะฮะแต่คันนี้ก็มีการอัปเกรดกุญแจรีโมทให้ลูกค้าไปด้วยนะครับแบบนี้เลย สามารถพับเก็บได้นะครับผม นี่ครับพับเก็บแบบนี้ได้สบายๆเลยครับก็เพิ่มความสวยงามนะครับผม ให้กับตัวกุญแจรีโมทของเรานะฮะ แล้วถ้าเราต้องการใช้งานก็กดปุ่มโลโก้ตัวนี้กุญแจก็จะเด้งออกมาแบบนี้ให้เราเลย แล้วก็สามารถล็อกรถผ่านกุญแจปุ่มตัวนี้ได้นะครับมีเสียงให้เราด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะครับผม กดล็อกก็จะมีเสียงสองครั้งให้แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นออปชันจัดจัดเต็มมาให้เลยแล้วก็สามารถกดตัวสัญญาณของตัวรถนะครับผมเพื่อให้ตัวรถมันร้องนะครับ เพื่อเราหารถไม่เจอก็สามารถใช้ออปชันตัวนี้เพิ่มเติมได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างครับผมสามารถ อ่าตัวนี้มีระบบตัว central lock ให้เราด้วยนะฮะก็คือเวลาเราขับเราขับรถไป ประตูทั้งสองบานจะมีการล็อกให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวระบบ central lock เนาะ นี่ คันนี้ออปชันจัดเต็มนะครับผม เหมือนที่ผมเคยแจ้งไปที่ต้นต้นคลิปเลยนะครับ ต้องการแต่งแบบนี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะฮะดาวเริ่มดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมหกแสนเอ้ยหกหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะฮะ นี่มี rate ให้เลือกตั้งแต่ สี่ถึงแปด ปีเลยนะครับผม นี่ครับถ้าใครต้องการแต่งแบบนี้ครับสนใจไฮลักซ์แชมป์ นะครับก็สามารถทักแชทมาสอบถามโปรโมชั่นกับเซลล์นัทได้นะฮะผมนะครับ บวกราคารถไปแค่ หกหมื่น บาทในออปชันที่ลูกค้าได้แบบจัดเต็มแบบนี้เลย ได้ทั้งล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้ว แล้วก็ได้ยางเป็นโตโยของญี่ปุ่นด้วยนะครับผม เน้นงานคุณภาพให้ลูกค้านะฮะแม็กสามารถเลือกลายได้เลย แล้วก็พวกเซตต่างๆครับ พวกชุดคอกเหล็ก บันไดข้างตัวกันชนท้ายเป็นของงาน Outlander นะฮะ แล้วก็มี rack หลังคาให้เราด้วย แล้วก็อีกอย่างก็คือจะเป็นตัว จอ Android นะครับผม จอเครื่องเสียงพร้อมกล้องมองหลังให้เราเลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Full Option ของตัวกุญแจรีโมทตัวนี้ให้เราด้วยนะครับผม นี่ครับ ถ้าใครคิดว่าสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะ แต่ถ้าบางอย่างไม่เอานะครับผมก็สามารถลดในราคารถได้นะครับผม เช่นไม่เอาตัวกันชนท้ายเนี่ยก็ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะฮะ <laughs> อาจจะพูดยาวไปหน่อยเนาะ โอเคครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมทักแชทมาสอบถามโปรโมชั่นกับเซลล์นัทได้นะฮะ วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ